เฮ้ย วันนี้ทำไมหมามีไม่ว่างอ่ะ ทำไมผมต้องเลี้ยงแคลรี่ด้วยอ่ะ อ้าว ก็แม่ไม่ว่างนี่นะ ก็ต้องให้เบอร์รี่กับ แม่ของเบอร์รี่น่ะเลี้ยงไปก่อนแล้วกันนะ ทำไมอ่ะแม่อยากอยู่กับแม่ ผมอยากอยู่กับแม่นะหุย เอาหน้าไปอยู่กับเพื่อนสนิทเธอไป หุย ระหว่างนั้นก็หุยของ กุญแจเล่นหมุนไปเลยปิ้วเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ฮู้หมุนอย่างสบายสบายไม่ร่วงด้วย อืมไปไปได้แล้วเดี๋ยวฉันไปคุยกับเพื่อนสนิทฉันก่อนนะความจริงนะถ้าถ้าทุกคนยังไม่รู้นะแม่ของเคนกับแม่ของเบอร์รี่น่ะสนิทกันมากเลยนะมาเคนไปไปหาเบอร์รี่เพื่อนสนิทเธอไป สวัสดีครับ อ่าสวัสดีใจเคนทำไมวันนี้หน้าซึมซึมอ่ะ ก็นะแม่ผมนะสิแม่ผมอะต้องไปที่อื่นผมอยากอยู่กับแม่ผมมากเลยอะ เอาเหรอเสียใจด้วยนะงั้นเธออยู่กับเบอร์รี่ไปก่อนแล้วกันนะห่วยอยู่กับเบอร์รี่ได้อย่างน้อยก็ได้อยู่กับเพื่อนอะนะ เฮ้ย อยากให้เบนอยู่ด้วยจัง อืม สวัสดีเบอร์รี่ฮะมาแล้วเหรอเคนสวัสดีจ้า วันนี้ฉันมีแมวด้วยนะ โอ้โหบ้านเธอก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยฉันเพิ่งเคยมาครั้งแรก เหมียวเอาน้องเหมียวสวัสดีบ้างสิโอ้น่ารักจังเลยนะเหมียวเธอใช่ไหมล่ะเจ้าออเรนน่ารักมากเลย นี่ น้องออเรนชอบนอนอยู่ตรงนี้เห็นไหมทุกคน โอ้ยใครบอกเนี่ยงงวันเงยหยับเลยดีกว่า เอาล่ะว่าแต่วันนี้มีงานอะไรมาให้ฉันทำอีกแล้วเนี่ยมาปกติไม่มีหรอกนะไม่เคยหรอกนะมีแต่ให้ทำอย่างอื่น อ้าวนี่เธอรู้อนาคตตลอดเลยเหรอฉันไม่ได้รู้แต่ฉันแต่ฉันเดาฮิฮิ เอาล่ะฮะ มา สวัสดีจ้า แม่เคนสวัสดีจ้าแม่เบอร์รี่ ฝากเลี้ยงน้อง น้องตัวนี้หน่อยนะน้องชื่อ น้องชื่อเบบีชื่อว่าแดนนี่นะทุกคน <laughs> โอ้ย ไปทำงาน อุ้ย เป็นไรน้องสำลักน้ำลายเหรอฮะ งั้นเดี๋ยวแม่เคนขออนุญาตพาไปทำที่ทำงานนะคะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวดูแม่เคนเลยนะเอาล่ะสามสองหนึ่งไปเลย เอาล่ะตอนนี้แม่เคนก็มาแล้วต่อไปก็รอรถ ขอดูแป๊บหนึ่งว่า นี่ไงรถ รถแบบสีเหลืองนะทุกคนอย่าไปคิดอะไรมาก เฮ้ยทำไมรถแบบนี้มันทำได้นะเนี่ยหุย เผานี้ได้ไง เปิดหน้าต่างดีกว่า เปิดเลย มาวี่ขับรถ จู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  นี่ถึงที่ทำงานแล้ว เดี๋ยวต้องรีบเข้าก่อนเดี๋ยวหัวหน้า ด่า เมื่อไม่ใช่ตรงนี้ อ๋อตรงนี้ ฉันก็ไปไกลเลยแฮะ มาแล้ว ให้ทายแล้วกันนะทุกคนว่าแม่ แม่คินจะมาหาใคร เอาสวัสดีวันนี้มีงานอะไรให้ทำเหรอ อ๋อวันนี้มีงานเพียบเลยแหละ <laughs> สวัสดียามเช้านะ แม่เคน ใครๆก็เรียกฉันว่าแม่เคน นี่ไงงานฉันโอ้โหหรือมาเอาเลย ทุกคนลองทำเอาแล้วกันนะ เดี๋ยวฉันจะเดินผ่านไปแล้วให้ทุกคนดู ลองคิดเอาแล้วกัน ใบให้ว่าไม่ใช่ ฉันก็เป็นหัวหน้าของใครใครหลายๆคนนั่นแหละ มาทำงานเลยดีกว่า ฉันก็จะเป็นพวก call center ที่แบบไม่ใช่ call center สิ ให้ให้เรียกว่ายังไงเดี๋ยวทุกคน อืม สวัสดีค่ะทุกคนต้องเป็นแบบนี้นะคะ เออ งานฉันเยอะมากเลยค่ะทุกคน โอ้ my god กลับมา เฮ้ยต้องไปบอกเบอร์รี่แล้วว่ามี งานมาให้ อืม นี่มีบีน้องชื่อเดนนี่มาให้เลี้ยงนะ น้องเดนนี่อ่ะน่ารัก เคนทำไมเธอมีหน้าน่ารักเหมือนเธอเลยอ่ะ อือหือ แอบชมฉันนะดิ <laughs> ไม่ได้แอบ รู้อย่างนั้นนี่ หนูเดินได้อะครับ สวัสดีฮะพี่ หนูชื่อเดนนี่นะ สวัสดีจ้าพี่ชื่อเบอร์รี่นะ จะยินดีที่ได้รู้จักครับ <laughs> พี่น่ารักจุงบุย น้องก็น่ารักเหมือนกันจ้า มีน้องแมวให้เลี้ยงด้วยนะ นี่น้องออเรนจ์ น้องออเรนจ์ชอบแมวมากเลยนะความ น้องออเรนจ์ชอบเล่นกับ baby มากเลยนะ นี่น้องน้องแมวน่ารักจังเลย ฮะ ตัวอะไรอะแปลกๆอะน้องกลัวน้องกลัว นี่แต่มันก็น่ารักชอบเลยแฮะ ขอรูปหน่อย รูปแบบตีๆหน่อย เฮ้ยน้องเมียเจ็บนะ <laughs> โอ้ my god เล่นกันดีๆหน่อยสิจ๊ะ ขออุ้มหน่อย โอ้โห น้องอย่างหนักเลย สวัสดีจ้าเดนนี่ โอ้โห เดนนี่พออยู่กับพี่เขานะ มีความสุขเชียเฮ้มา จะไปไปกันเถอะ เดี๋ยวให้น้องเดนนี่ขึ้นไปดูห้องฉัน ฉันเพิ่งรู้เนี่ยว่าเธอมีห้องห้องข้างบนดาดฟ้าด้วย ความจริงมีแต่เธอไม่ดู เป็นไงบ้างชุดอยู่